โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง bonus time slot กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็อยู่กับเฮียมอนนะครับผมคนดีคนเดิมนั่นเองนะฮะมาวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม lucky neko กันอีกเช่นเคยนะครับผมลุยกันเลยมาวันนี้เอาทุนมาแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมมาจัดไม้หกไม้ดีไม้เดิมของเราเลยแล้วกันนะครับผมปะ ลุยเลยสิบไม้แรกเปิดก่อนอย่าได้เสียนะครับผมเปิดก่อนได้เปิดนะ <laughs> ไม่ได้จบนะครับผมเปิดก่อนได้เปิดนะครับผมได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคเคมาต่อสวยครับอือหือเรียบร้อยเจ้าเลย มาฮะก็ปั่นกันไปเรื่อยๆนะครับผมเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปไอสัตว์เรื่อยไปไอ้เหี้ยนานไปจริงๆจริงๆนะผมว่าวันนี้เราก็มาเร็วกันหน่อยนะครับผมตอนตีสองสามสิบเจ็ดนาทีนั่นเองนะครับผมนะมา คิว เอ ต่อสวยครับผมประดิษฐ์มาต่อไหมช่องแรกประดิษฐ์มาต่อไหมดิบไม่ต่อไอ้เหี้ยเจก็ไม่ลงช่องสองมาฮะ สาหร่ายคูณสองกันเข้าไปดอกนี้จำๆกันเลยทีเดียวเชียวนะอุ้ยเอได้ต่อครับผมมา ก็ขอฝากกลุ่มเทเลกงเทเลกรมกันไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไอ้เหี้ยขาดทุนไว้สัตว์เอ้ยหายไปเก้าบาทเวน มาอุ้ยประดิษฐ์อุ้ยสาหร่ายดันได้สาหร่ายดันได้ครับผมโอเคสวย ไอ้เหี้ยแม่งเสียงยังไงนกกระเวกูตอนนี้โอเคคิวประดิษฐ์สวยครับผมวายช่องสองแบบนี้เอต่ออุ้ย วายเลี้ยงจำแจมวายเลี้ยงจำแจมโอ้โหจะไปไม่สุดทางนะไอ้เหี้ยไปไม่ถึงแถวหลังเลยสิบช่องสองเปล่าสิบช่องสองเปล่าสิบช่องเอาหมาสิบช่องสองได้ต่อไอ้เหี้ย คอมอุ้ยมาสกัดต่อด้วยไอ้เหี้ยคอมโบโบว่ากูยังจะด่าอยู่เลยว่าแมวไม่เข้านะ โอเคฟรีมาแบบสวยๆโอเคมา ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นได้เสียครับผมได้เสีย มาจัดไปอีกสิบรอบอย่าช้าเลยโอ้ยปั่นรอบแรกเสียไปไม่เป็นไรครับผมก็ ก่อนจะรับชมนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำเตือนกันด้วยนะจ๊ะโอเคมาสวยคูณหกเฮียดอกนี้ได้ เสียดายเอช่องสามไม่ขึ้นนะเวนตะไลจริงๆมา โอเคตีมาสวยครับผมเคช่องสามโอ้โหเคช่องสามไม่ลง เหลือเชื่อมาครับผมเก็บตัวคูณไปเป็นคูณแปดเลยอีกห้ารอบนะฮะไอ้เชี่ยถ้ามันได้ combo นี่ combo ยาวเลยเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย แต่ก็ไอสัตว์นิ่งตับโอเคพัดมาไอ้เชี่ยประดิษฐ์ไอสัตว์เอ้ยดันมามีดันมาได้เฮี้ยมากตกก็เฮี้ย มาให้อีกสองรอบอีกสองรอบเอาได้อยู่เอาได้อยู่เอาได้อยู่โอเคนิ่งตับได้สองสามหนึ่งเฮี้ยฟรีกู โอ้โหไม่ถึงสองด้วยไอสัตว์เอ้ยได้หนึ่งเจ็ดหก โอ้ระยำมากอ้าวไอ้เหี้ยอ่ะมาฮะมา มามีได้แก้ต่อมีได้แก้ต่อไอ้เหี้ยตกมาไงวะนะ ไอ้เหี้ยแบบโอ้ฟรีติดกันเลยครับผมฟรีติดติดนะผมว่าฟรีติดดีกว่าฟรีในเยอะจริงๆนะฟรีในมันชอบปั่นทิ้งปั่นขว้างนะแต่ถ้าฟรีมาติดติดเนี่ยโอเคอยู่มาโบ๊ะไปเจคูณหกไอ้เหี้ยมาสวยไอ้สัตว์ฟรียิ่งกว่าฟรีในฟรีก็คือฟรีแล้วฟรีอีกฟรีล่ำไปแล้วอุ้ยไอ้คมแดงดันสวยคมแดงดันแมวหนึ่งตัวโบ๊ะเข้าไปขอเป็น A ได้ช่องแรกขอเป็น A โอ้โห A ช่องแรกไม่เข้าแล้วอืม scatter เข้าไปบังลายเหี้ยอะไรของเขาน่ะ เหลือเชื่อมาครับผมร้อยสามสิบเก้าแจมๆนะคูณแปดตั้งแต่แรกอย่างนี้สิแจมๆแจ๋วๆมาครับผมแมวมาเป็นทุ่งอีกแล้วคูณสิบสี่พอแล้วนะแมวไม่ต้องออกแล้วนะขอ combo ขอ combo ขอ combo มาดิโอ้โหสัตว์แมวเยอะ แมวเริ่มเยอะ combo มันเริ่มออกยากอ่ะเชี่ย แล้วแม่งก็จะแตกแต่บึ้มบึ้มบึ้มเล็กบึ้มน้อยบึ้มปะปลายโอเคเจครับผมมาคูณยี่สิบสองบึ้มเข้าไปสาหร่ายได้เปล่า ไม่มีได้เชี่ยเลยเลยสัตว์เอ้ย ระยำตะมอนที่สุดโอเคแมวมาอีกทุ่งหนึ่งมาฮะลาดฟรี เรียบร้อยครับผมสองฟรีประมาณสามร้อยหน่อยๆ <laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ยจัดเลยอ่ะ อ๋อเหลือเชื่อจริงๆเลยว่ะ มาครับผมสิบพัดพัดช่องสองโอเค คิว เจ รอช่องไปก่อนโอเคพัดมาสวย มาแล้วก็แมวยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับผมมาไม่ออกเหี้ยอะไรเลยเหมือนเดิมนะฮะมา เอาดีๆที่ไอสัตว์นรกมาครับผมสิบ เค ช่องสองว่าไง เค ช่องสองอ่ะเรียบร้อยจบเจ้า เจอมาฮะมีห้าร้อยแล้วขึ้นมายี่เลยแล้วกันมา ให้มันจบๆไปที่รุ่นกูนี่แหละมา โอ้ยเหี้ย <laughs> ใจไม่ทั่วท้องเลยก็ไม่รู้ว่ะ มาฮะไป เลยกันเลยละกันครับผมมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากมายดึงช่องดึงเชงก็ไม่ต้องนะครับผมมาขอจำๆกันเลยทีเดียว โอเคโอเครู้เรื่อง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 รู้เรื่องรู้เรื่องจริงด้วยสัตว์โบะไปไม่แตกเลยเหี้ยรู้เรื่องจริงๆด้วยโอเคสิบได้ วายอย่างนี้ A ได้ต่อครับผม A ได้ต่อสวยอะไรต่อเปล่าวะอะไรต่อเปล่าไม่มีแสงฟงเซิงเหี้ยอะไรเลยสัตว์เอ้ยเรียบร้อยโอเคพันมา คิวดันจบเจ้าฮะโอ้เหลือเชื่อวะ โอ้โหไอเชนนิ่งตับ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 โอ้โหสัตว์เหลือสองร้อยเชี่ย อีกสองรอบซะด้วยโอเคคิวได้อยู่ อือหือนิ่งตับนิ่งตับโอ้เรียบร้อยเหลือสองร้อยกับอีกยี่อือหือไอ้เหี้ยสิบรอบท้ายของแท้อันนี้ของแท้บอกเลย คือไม่ไหวก็คือไม่ไหวแล้วล่ะงานเนี้ย ไอ้เหี้ยสองฟรีไม่ได้เหี้ยเลยเลยกูไอ้สัตว์ ระยำจริงๆดวงกูเนี่ยมาฮะสิบช่องสามสิบช่องสามเอามาเปลี่ยนสิบสวยโอเค วายช่องสามต่อสาหร่ายได้โอเคขอสิบช่องแรกสิบช่องแรกสิบช่องแรกโอ้โหเอพัด ไอ้เหี้ยลงไม่คะกันหน่อยเลยล่ะ โอเค ดอกนี้คูณหกคูณหกได้ขอไหลต่อขอไหลต่อ ขอไหลต่อขอไหลต่อโอเคปลาดิบมาวายช่องสาม เอ ได้ เอ ได้ เจ ได้สวยครับผมพัดช่องสองพัดช่องสองพัดช่องสองพัดโอ้โหระยำ พัดช่องสองไม่มานะโอเคอย่างน้อยก็ดีขึ้นมาเป็นหกร้อย โอเคมาสกัดต่อเฮียสวย ขอเบิ่มเบิ่มมะกูขอเบิ่มเบิ่มหลักจริงๆเลย สัตว์เอ้ยมายี่แล้วเนี่ย มาครับคูณ หก เจ โอเคสวย คูณ หก เจ โอเคสวยพัดมาต่อครับผมปลาดิบช่องแรกว่าไงโอ้โห เชียร์ถ้าปลาดิบเข้าอย่างสวยเลยเนี่ย โอ้โหเสียดายว่ะ มาไม่เอาคูณสองอ่ะคูณแปดเข้าไป พัดมาแจมแจมโอเคคูณแปดพัดแจมแจม คิวต่อโอเคคูณแปดขึ้นไป โอ้โหเฮียประดิบไอ้เฮียกูพลาดประดิบได้ไงเนี่ยลืมดูประดิบเลย สัตว์ให้เขาประดิบดอกนี้มานะอืมน่าจะมีหลายร้อยหลายร้อย เฮียสวยๆ อุ้ยสาลายตกช่องสองสาลายตกช่องสองโอ้โห วายมึงตกผิดที่ไปนิดนึงเพื่อนมึงตกช่องสองนี่คือแบบอืมโอเคเลยอะมาคูณกำลังดีนะประมาณสิบสองโอเคกูบอกคูณดีปุ๊บไอ้เหี้ยคูณมาเป็นเขือเลยสัตว์ โอเคคูณอย่างเดียวเลยเฮียลาดฟรีเอาหน่อยลาดฟรีเอาเคสาลาย คูณยี่สิบเข้าไปเคช่องสองเคช่องสองเคช่องสองมาวายช่องสามต่อโคมแดงช่องแรกโคมแดงช่องอุ้ยประดิษฐ์ได้ประดิษฐ์ได้ขอโคมแดงช่องแรกได้เปล่าโอ้โห เชี่ย โอ้โหเสียดายวายแบบสองช่องท้ายที่ผายเลยอื้อหือเหี้ยหัวร้อนเลยกู สัตว์เอ้ยมาขนาดนี้แล้วโอ้โห เลยยำตำบอลมาฮะเหี้ยไม้ร้อยเลยแล้วกันไอสัตว์กูหัวจะปวดกับมึงแล้วไอ้เหี้ยมา หวยเอ้ยไปฮะ โอ้โห โอเคเอสาลายเปิดสวย โอเคสาลายคูณสี่โบะมานี่แหละเก้าศูนย์ไอสัตว์ มาคูณหกเทต่อประดิษฐ์ได้เปล่าช่องแรกประดิษฐ์มาช่องแรกต่อสวยนี่ไม่ได้อย่างนี้ไอสัตว์นรก นี่ไอ้เหี้ยหืมนี่นี่ ให้มันได้แบบนี้ โอ้โหเหี้ยแตกมือดอกเดียวคุ้มดอกเดียวคุ้ม บัวไม้บัวไม้เดี๋ยวเดี๋ยวไหลไปแล้วไหลไปแล้วไหลไปแล้วโอเคครับผมคูณสี่โบเข้าไปต่อเคคูณสี่ไอสัตว์ มาเรียบร้อยเชี่ยเหลือสามพันสัตว์เอ้ย ดีดีดิสัตว์มึงมาดิ โบไม้โบไม้เคมา ตกมาต่อตกมาต่อตกมาต่อโอเคสาลาย โบไม้โบไม้มาเคด้วย โอเคสิบเอมา โบะโบะโบะโอ้โหไอ้เหี้ยประดิษฐ์มาสวย อือหือไม่ใช่เหลือสองพันหกโอ้โหจากสี่พันมาไปกูไม่เลิกเมื่อกี้ไอสัตว์เอ้ย โอ้โหเรียบร้อย นี่ฮะไอสัตว์โลภเป็นไงอะเป็นไงอะเป็นไงล่ะมึง อย่านิ่งอย่านิ่งไอ้หนูโอเคเอเค โอ้โหเปลี่ยนไม่ดีอุ้ย ดอกนี้ได้แต่ไม่มีแมวโอ้โห ระยำระยำมาก สวยมา มานี่แหละที่กูต้องการกูปั่นรอมึงเลยเนี่ยกูปั่นรอมึงเลยไอสัตว์นรก มาฮะมาคูณสี่ ไอเชียนิ่งจัดอย่านะอย่านะไอสัตว์สี่ไม้ร้อยไม่เข้าเหี้ยเลยนี่กูเลิกแล้วมาแล้วผมเคดอกนี้คูณสิบปลายพันหกโอเคสวย อืม พอละคูณสิบพอนะไม่ต้องขึ้นมาอีกนะแมวเอาคูณสิบพอนี่เรียบร้อยเหี้ยเก็บฟรีกูอ่ะ เก็บฟรีอีกแล้วพอแล้วอย่าเกินนี้เลยขอละ โอเค เค เจ สวยสาหร่ายว่าไงช่องสองโอ้โหสาหร่ายไม่ลงช่องสอง โอเคมาสาหร่ายโบะเข้าไป โบะเข้าไปเอมาต่อสวยครับผม J ช่องสอง J ช่องสอง J ช่องสองอุ้ยสาหร่ายโอเคไหวช่องสองอย่างนี้ J ได้ต่อ J มาดิอุ้ยไอ้เหี้ย combo ไหล combo ไหล combo ไหลสวยอันนี้ได้อีกคูณที่แปดสวยครับผมสองพันเจ็ดอุ้ยหมื่นแล้วไอสัตว์ combo เดียวรู้เรื่อง combo เดียวรู้เรื่อง ไอ้เชี่ยนะมึงไม่ลงมาเป็นแถวนะมึงนะมึงไม่ลงมาเป็นแถวนะมาลาดฟรีมีอะไรเปล่าโอเคเหมือนเดิมครับผมคงทรงคงคอนเซปต์เดิมลาดฟรีไม่มีสตรีทอะไรเกือบแล้วไอ้สัตว์เอ้ย มาหนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบโอเค ถือว่าอือจบสวย complete complete วันนี้ complete จบสวย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ในเพียงเท่านี้เลยและกันนะครับผมนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละสบายตัว